ปิดภาพสี่สาว BLACKPINK เวอร์ชั่นการ์ตูนหรือเหมือนตัวจริงแค่ไหนมาดู ปิ๊งทั่วโลกได้รับชม MV กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงใหม่ของทั้งสี่สาว BLACKPINK เวอร์ชั่นการ์ตูน ซึ่งปล่อยเพลงออกมานั้นก็ทำเอาฮือฮาทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ และต่างพา BLACKPINK พับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งหลายประเทศสำหรับพับโมเบล BLACKPINK เป็นโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ที่พวกเขาจะนำศิลปินเคป๊อปสี่สาวชื่อดังก้องโลกอย่าง BLACKPINK มาร่วมงานกับตัวเกมของพวกเขา ซึ่งแน่นอนมันสร้างเสียงฮือฮาไปทั้งวงการเกมและวงการเคป๊อปไปมากเลยทีเดียว